สวัสดีค่ะกับช่องแม่บ้านเซียนพระนะคะ วันนี้มีเหรียญหลวงปู่แผ้วนะคะ สวยๆแบบนี้มาให้พี่ๆในช่องแม่บ้านเซียนพระได้รับชมกันเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ ผิวสวยแบบนี้นะคะ ผิวเดิมแน่นอนสำหรับหลวงปู่แผ้วปวโรปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนื้อทองแดงรมดำนะคะ วัดกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นเหรียญพับเพียบนะคะ เป็นรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะ นี่ออกวัดกำแพงแสนนะคะ พี่สำหรับหลวงปู่แผ้วรุ่นพับเพียบแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวพระกันเลยนะคะ นี่เหรียญสวยแบบนี้นะคะ แค่มองไกลๆยังรู้เลยค่ะว่าสวยงามมากเลยนะคะ นี่ด้านหน้าหลวงปู่นะคะ เดี๋ยวขอขยับกล้องอีกหนึ่งทีนะคะ ขอขยับกล้องขยับไฟอีกหนึ่งทีนะคะ มาดูความสวยกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ขออนุญาตเช็ดกล้องก่อนนะ นี่พี่ๆท่านใดนะคะ ยังไม่กดติดตามช่องแม่บ้านเซียนพระนะคะ ฝากกดติดตามนิดนึงนะนี่ผิวจริงองค์สวยเลยนะ องค์จริงสวยเลยนะคะสำหรับเหรียญรุ่นแรกปีสามแปดนะคะ หลวงปู่แผ้วนะคะ ปวโรกำแพงแสนนะ จังหวัดนครปฐมนะคะ ตัวผิวนะคะ เดิมแน่นอนรับประกันพระแท้นะคะสำหรับพี่ๆนะคะ ด้านใดอยากดูรูปเพิ่มเติมหน้าหลังชัดๆนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยสำหรับหลวงปู่แผ้วนะคะ องค์นี้ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ หายากนะ นี่ด้านหลังรุ่นพิเศษวัดกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ สวยมากเลยค่ะ ด้านหลังผิวสวยมากเลยนะคะ องค์นี้นะ นี่ใครที่ชอบหรือนิยมนะคะ เก็บบูชานะคะ ราคาตอนนี้นะคะ เก็บบูชาได้เลยนะสำหรับรุ่นแรกปีสามแปดนะ หลวงปู่แผ้วนะคะ นี่ เป็นทองแดงรมดำนะคะสำหรับตัวเหรียญนี้นะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด วัดกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมหน้าหลังชัดๆนะคะ พี่สามารถนะ ทัก ไอ ดี ไลน์ ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ รับประกันผิวเดิมนะคะ พระแท้ผิวเดิมนะคะ หลวงปู่แผ้วปวโรนะคะ นี่สวยแบบนี้เลยค่ะ ผิวสวยๆแบบนี้นะคะ รับประกันพระแท้ปี พระจะสร้างปีสามแปดนะ นี่อยากดูรูปเพิ่มเติมอย่าลืมทัก ไอ ดี ไลน์ อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าทุกครั้งนะคะสำหรับช่องแม่บ้านเซียนพระนะคะ